สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน มีของมา unbox กัน เห็นนี่ไหม นานมีบุ๊กเขาส่งของที่เราอยากได้มาให้เลยเขาใจดีมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะไปเยอะก่อน บริษัทนานมีบุ๊กเขาส่งหนังสือ Harry Potter เซตใหม่มาให้เรา อันนี้เป็นของที่เขาฉลองครบรอบ 20 ปี Harry Potter ฉบับภาษาไทย แล้วเขาก็มีการนำมาตีพิมพ์ใหม่ แล้วก็ออกแบบปกใหม่โดยคนไทยค่ะปุ๊บปุ๊บ เดือดวันนี้มา unbox กัน สิ่งแรกที่เราจะเห็นในกล่องเซตนี้ก็คือเขาใจดีมากเลยเขาให้ขนนกฮูกมาให้เราด้วยนะคะเฮดวิกเฮดวิกใครทำอะไรน้องเฮดวิก5 บาท 10 บาทอะเราอะดูของแถมก่อนเดี๋ยวเขาจะกดกรอของเราไป เพราะคนที่สั่งที่เป็นเซตเนี่ยเขาจะให้ของแถมมาด้วย ซึ่งของแถมอันนี้เป็นของแถมเซตสำหรับของ pre-order นะ มาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง นี่อันดับแรกเราเจอถุงผ้าเลยเด้อ หน้าตาสวยงามมากเลยแก เป็นลายปกหนังสืออันนี้ภาคแรก สวย ส่วนอันนี้น่าจะเป็นภาค2นี่ไงแฮร์รี่ พอตเตอร์ 20 ปีแห่งเวทมนต์ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมที่คั่นหนังสือหรอไหมใช่ไหมเป็นตัวละครต่างๆจำนวน how much เนี่ย how much 1 2 3 4 5 6อ้าวหายไปไหนหนึ่งอ่ะอ๋อนี่นี่นี่เฮ้ยเก๋จังเลยอ่ะเหมือนการเวทมนต์เหมือนการเวทมนต์ต่างๆปึ๊บอย่างนี้แล้วก็ คั่นหนังสือไปน้องก็จะโผล่หัวขึ้นมาอันนี้เป็นใครเป็นรอนวิสลีย์หรือเปล่านะ น่าจะใช่ อ่านจดหมายก่อนเขามีจดหมายมาให้ อุ้ยใครส่งจดหมายมา ยับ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 ถึงเหล่าผู้วิเศษและมักเกิลเรายินดีอย่างยิ่งที่จะแจ้งให้ท่านทราบว่าแฮร์รี่ พอตเตอร์ฉบับฉลองครบรอบ 20 ปีแห่งการตีพิมพ์ภาษาไทยเสร็จสมบูรณ์แล้ว Oh my god ขอให้คุณเพลิดเพลินกับการอ่านและมองหาสิ่งละอันพันละน้อยจากแต่ละรูปภาพเพื่อเฉลิมฉลองไปกับเรา ขอแสดงความนับถือบริษัทเวทมนต์นามมีบุ๊กจำกัด ความเก๋คืออะไร แถมเป็นโค้ดลดราคา 35% สำหรับการซื้อหนังสือในนามีบุ๊กเด้อตัวนี้ก็อุ้ยตัวนี้สวยมากคุณผู้ อันนี้น่าจะเป็นโปสการ์ดไซส์ใหญ่ แล้วสวยมากเลย น่าจะเป็นปกของแต่ละปกเอามาทำในรูปแบบโปสการ์ด คือดือมันคนละ texture กับตัวปกหนังสืออันนี้มันมันพอมันมันปุ๊บเนี่ย สีมันสดขึ้นแล้วมันแบบแซ่บมันแซ่บยังไม่หมดเรามีแดกหนังสือจิ๋วมาด้วยนะจ๊ะ พวงจุนแจหนังสือจิ๋วซึ่งเขาทำมาเป็นแบบ ปกแต่ละปกเอามาเรียงร้อยต่อกันเป็น pop-up อะไรแบบนี้คือตะมุตะมิและก็คือเป็นเหมือนเป็นเครื่องรางที่เราพกไปไหนมาไหนได้ คุณผู้ชม เก๋มา เก๋ เก๋กูมารู้มาลาที่สุด หนักมากแม่ ว้าว This is a box set อย่าให้มันเปื้อนอย่าให้มันเปื้อน แกถ้าเราได้สิ่งนี้ตอนเราที่เป็นเด็กๆอ่ะเราจะกรี๊ดมากเลย ตอนเด็กๆเราได้ต้องซื้อทีละเล่มทีละเล่มอะไรแบบนี้แต่นี่คือเขาจัดเซตมาให้แล้วนะจ๊ะจำนวน 7 เล่มเด้อ ส่วนคนที่ไม่รู้หนังสือ harry potter มีทั้งหมด 7 เล่มนะคะไม่ได้มี 8 เล่มเหมือนในหนัง ในหนังก็แบ่งเป็น8 part 8เรื่อง แต่นี่มี 7 เล่ม ความเก๋ของกล่องคืออะไรรู้ไหมข้างหลังกล่อง มันมีปราสาทเวทมนต์อยู่เราจะเปิดให้ดูจ้าแวบใช่ปราสาทไหมวะแวบเปิดขึ้นมาเหล่านี้ปุ๊บเปิดประตู เปิดประตู ข้างในก็จะเป็นรูปภาพประกอบที่มีสีสันสวยงาม แกมันให้feeling เหมือนแบบพวกแบบ Universal อะ <laughs> ของแบบ Universal อะแต่นี่ก็คือเป็นฝีมือของคนไทยนะจ๊ะ คนไทยวาดไทยออกแบบทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ต้องมาคอยส่องดูรายละเอียดใกล้ๆ มันมีdetail ที่แบบฉากสำคัญสำคัญที่เธอได้เห็นกันในหนังแล้วก็ในหนังสือ อย่างเช่นฉากห้องโถงที่มันมีเทียนลอยขึ้นมาแบบนี้ ต้องดูใกล้นี่คือ detail ยิบย่อยมากเลยนะก็คือแบบมีศาสตราจารย์มักกอนนาเกานั่งอยู่ มีดัมเบิลดอร์นั่งอยู่ตรงกลาง มีหมวกคัดสรรอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นช็อตในภาคแรก ๆ ที่เราไปตามหาศิลาอาถรรพ์เนาะมันก็จะเป็นกุญแจบินได้บินได้เนี่ย คือแกต้องมานั่งใช้แว่นขยายส่องเพราะว่ารูปมันละเอียดแล้วมันก็แบบว่าเก็บ detail แน่นปัวปิดประตูก่อนเดี๋ยวมีคนเข้าบ้านนะอุ้ยนี่เป็นสัญลักษณ์สี่สีสี่บ้านเลยนี่นะ สัญลักษณ์ของบ้านเขาก็มีการออกแบบใหม่ว่ะแกเห็นปะ นี่กริฟฟินดอร์ นี่สลิธีริน นี่ฮัฟเฟิลพัฟ นี่เรเวนคลอ ข้างหน้าเป็นปราสาท ข้างหลังเป็นภาพควิดดิช มันเป็นแม่เหล็กด้วย สามารถ แก๊บๆได้เงี้ย ข้างกล่องก็จะเป็นรูป character ลายเส้นเขาสวยเนาะลายเส้นคือ modern มากเลย แฮร์รี่ พอตเตอร์มัลฟอยอ๋อเซดริก ดิกอรีเป็นตัวละครสำคัญสำคัญอยู่ในนี้นะคะเอาไปดูข้างในกันดีกว่า ไปดูเล่มกันดีกว่า เอาเล่มไหนก่อนดีคะคุณผู้ชม เอาเล่มไหนก่อนดี วันนี้อยากจะอ่านเล่มที่หนึ่ง เล่มสีแดงๆ อันนี้คือเล่มแรกภาคหนึ่ง ให้ดูตัวละคร ฉันต้องพูดยังไงกับความพิถีพิถันนี้ การออกแบบของปก ในเซตนี้เนี่ย ออกแบบโดยคนไทยโดย artist ชื่ออโพล่าหรือว่าคุณอาร์สนะฮะ คือเขาอะออกแบบทั้งปก ทั้ง box set แล้วก็ทั้งอื่นๆ แล้วก็ภาพประกอบที่อยู่ด้านในก็คือเขียนเองด้วยทั้งหมดเนาะ โดยที่ทาง อังกฤษอ่ะเขาก็เลือกผลงานของคุณอโพล่าเลือก portfolio ของเขา แล้วก็เขาก็ได้รับโอกาสในการออกแบบอันยิ่งใหญ่นี้ เพราะว่าทำไม เพราะว่าหนังสือ Harry Potter ฉบับภาษาไทยเนี่ย ที่ตีพิมพ์ภาษาไทยเนี่ย ครบรอบ 20 ปีแล้วนะจ๊ะใครที่ทันภาษาไทยภาคแรกก็คืออายุไม่เด็กแล้วนะฮะทุกคน เราเดินทางกันมา 20 ปีแล้ว element ต่างๆ ก็ยังมีความแทรกความเป็นไทยเข้าไปในนั้น รายละเอียดเล็กๆที่เราจะเห็นในเล่มนี้ก็มีเยอะเลย อย่างเช่น ตรงนี้เป็นกบช็อกโกแลตนะตรงมุมนี้ ตัวเลขภาษาไทย เป็นภาษาไทยนะตัวเลขไทยชานชาลา9เศษ3ส่วน4ตรงนี้ดูที่รถไฟก็จะมีสัญลักษณ์ฮอนฮูกโรงเรียนฮอกวอตส์อยู่เหมือนกับเข็มกลัดข้างหน้าเหมือนกันก็จะเป็นฮอนฮูกแฮร์รี่ พอตเตอร์เนาะฟอนต์ก็เป็นมีความแบบไทยๆหน่อยนึงนะเห็นปะเห็นความแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บลายกระหนกนิดนึงตรงนี้เห็นไหม มีจดหมายจากฮอกวอตส์ที่เป็นครั่งสีม่วงแปะอยู่ตรงนี้ มีไม้กวาดตรงลายนี้เป็นลายไม้กวาดมีปราสาทแล้วก็มีศาสตราจารย์มักกอนนาเกา ที่เป็นร่างอนิเมจัสที่เป็นแมวเหมียวมีอีกนะไปลองหาดู ให้หาเจอ มาแชร์กัน มันจะมีความแบบ คือแฮร์รี่ พอตเตอร์เนี่ยแกเมาส์ก่อนแฮร์รี่ พอตเตอร์มันมีการตีพิมพ์หลายครั้งแล้ว แล้วก็ตีพิมพ์เป็นหลายๆเวอร์ชันหลายๆปกหลายๆ cover มากมายนะคะขอหยิบ แต่ละที่ก็จะมีการออกแบบที่ไม่เหมือนกันไปต่างกันไปเนาะอย่างอันนี้เป็นเวอร์ชันอังกฤษปกในเซตของธีมบ้านนะ ก็จะเป็นแบบเป็นเซตแบบเนี้ยเป็น feeling นี้เนาะใครที่สะสมอ่ะเขาก็จะซื้อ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 ถึงแม้ว่าเรื่องจะเหมือนกันแต่ปกมันไม่เหมือนกันเข้าใจไหมมันต้องมีเก็บมันจะต้องมีเก็บรักษาไว้กับตัวเซตนี้กันกับเซตนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เราขายเกินไปปะวะเขาไม่จ่ายแล้วนะอันเนี้ยตัวที่ปรากฏรูปที่ปรากฏอยู่ที่หน้าปกของแต่ละเล่มเนี่ยคุณผู้ชมรูปที่หน้าปรากฏแหกก็จะเป็นเหตุการณ์สำคัญสำคัญเขาบอกว่าคนออกแบบเขาบอกว่าเลือกจากภาพจำของแต่ละภาคกันไปอย่างเช่นในภาคแรกเนี่ยฉากที่น่าจดจำของภาคแรกก็คือเป็นฉากที่แฮร์รี่สวมหมวกคัสสันใช่ไหมก็จะมีแฮร์รี่ตัวน้อยนั่งใส่หมวกคัสสันอยู่แล้วเขาก็เอา element ต่างๆที่คนส่วนใหญ่จำได้อะ เอามาใส่ในปกส่วนในเล่มอะก็จะมีภาพประกอบคือเขาไม่ได้เขียนแค่ปกนะข้างในก็สวยนะแก สุขสันต์วันเกิดแฮร์รี่เป็นเค้กที่แฮกริดเอามาให้ซึ่งภาพประกอบแล้วก็ปกเนี่ยสำคัญมากในการ อ่านหนังสือนวนิยายเพราะว่าแบบมันเป็นการเซตภาพเว้ยเซตภาพในหัวของคนอ่านว่าแบบมันจะประมาณนี้มันจะประมาณเด็กชายอายุ13ใส่แว่นตาแล้วก็มีขีดสายฟ้ากลางหัวหน้าตามันจะประมาณนี้แหละมันเป็นการเซตภาพสำหรับการอ่านนิยายเว้ยถ้าเล่มไหนที่มันแบบภาพประกอบมันเซตมาไม่ดีฉันจะหงุดหงิดมากแต่อันเนี้ยคือมันจ่วยมันทำให้ภาพในการอ่านในหัวของเราเนี่ยมันก็จะแบบดี อันนี้เป็นเล่มที่2 harry พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับก็เป็นรถลอยได้ที่รอนขโมยพ่อแม่มาใช่ปะวะดูใกล้ๆก็จะมีพวกกระโปรงกระเป๋าที่มีตัวย่อภาษาไทยแปะเขียนอยู่ฮอนฮูพอพานแฮร์รี่ พอตเตอร์รอวอ รอนวิสลีย์ตัวเลข20ก็เป็นเลข20ปีไง20ปีภาษาไทยไงนะฮะเสื้อชงเสื้อเชิ้ตเสื้อสเวตเตอร์ก็มีเขียนฮอนฮูไปอีกต้นแมนเดรกกำลังกรีดร้องอยู่ตรงนี้สมุดบันทึกของทอมริดเดิลอารากอกตัวเบิ้มแปะอยู่และนี่น่ากลัวมากฉันไม่ชอบแมงมุมฉันกลัว ลายที่ซ่อนอยู่ตรงนี้เห็นปะลายตรงเนี้ยไม่ได้เป็นลายกิ๊กก๊อกธรรมดานะอย่างอันนี้ก็จะเป็นดาบของก็อดริกกริฟฟินดอร์น่าจะใช่นะเพราะว่ามันมีงูไงเห็นปะ มีงูบาซิลิสตรงนี้ คือลายเขาอะก็ยังแบบออกแบบให้เข้ากับธีมเล่มเหมือนกัน แล้วก็มีเอลดอบบี้
ด็อบบี้เป็นอิสระ นายท่านให้ตุ่มดาวด็อบบี้ ด็อบบี้เป็นอิสระแล้ว
Energy ของฉันสูบฉีดแรงมาก เพราะว่าฉันแบบอยากได้กี่นานละ ฉันพูดเยอะไปไหมเดี๋ยวคนตัดจะตัดเหนื่อย
อันนี้เพิ่งเล่มที่สองเองนะ
<laughs> คือภาพประกอบเล่มแรกๆอ่ะเขายังไม่สร้างเป็นหนังเว้ย แต่พอมันมีหนังออกมาปุ๊บ mindset ของการมองภาพแฮร์รี่ พอตเตอร์ของเราก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงนึกออกไหมแต่รู้อะไรไหม อ่านหนังสือมันกว่าจริงๆไหมแกทีมอ่านหนังสือเธอต้องอ่านหนังสือมันมันกว่า เพราะในหนังสือมันเก็บ element ไว้แบบ เก็บไว้ดีกว่า อันนี้ภาคนักโทษในอัสคาบันสวยจังเลยอ่ะอันเนี้ย มันเหมาะกับฉันเว้ย มันเหมาะกับฉัน แฮร์รี่ พอตเตอร์กับนักโทษในอัสคาบันเนอะ นี่มีหนังสือปีศาจว่าด้วยปีศาจที่เราเพิ่งทำ DIY กันไปนะฮะดูใกล้ๆตรงนี้มีภาษาไทยแปะอยู่ด้วยเห็นปะโอ๊ยกำไมเก๋จังเลย ที่เด่นเป็นสง่านี้เลยก็คือ ผู้พิทักษ์นะ ผู้พิทักษ์ของแฮร์รี่ พอตเตอร์เป็นกวางแฮร์รี่กำลังขี่บักบีกที่เป็นฮิปโปกริฟของแฮกริดอยู่ตรงนี้ ชอบความรองเท้าก็ยังมีนี่ต้องเป็นอาดิดาสยี่ห้อไหนนะที่มีลายสายฟ้าขนาดนี้ว้า detail เขาจุกยิกจุกยิกมาก ตรงลายนี้ก็เช่นเดียวกัน มีความพระจงพระจันทร์ มีความ การต่อสู้ของระหว่างมนุษย์หมาป่าของลูปินกับซิเรียสที่ปะทะกันสู้กันตรงนี้ ลายเส้นเหมือนแบบเหมือนเป็นวรรณกรรมสมัยเนี้ยที่มันจะแบบเท่ๆหน่อยนึงอ่ะโอ้โหคนทำนี้ก็คือแบบงานหนักเลยนะเนี่ยบอกเลยว่างานหนัก ต่อไปก็ต้องถ้วยอัคนีใช่ไหมไอ้นี่สีเขียวถ้วยอัคนีภาคนี้เท่มากมีการประลองเวทกันเวทไตรภาคีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมีตัวละครจากสี่บ้านเหล่านี้มองวางอยู่ เท่จังเลยดูดิ pose แบบอเวนเจอร์มากปกแบบอเวนเจอร์มากเห็นไหม แฮร์รี่ พอตเตอร์เซดริก ดิกอรี่เฟอร์เดโลกูวิกเตอร์ครัมเฟอร์สวยมากแม่เฟอร์เดโลกูสวยมาก ถ้าดูใกล้ๆตรงเปลวไฟนี้จะเป็นรูปงูนะ สัญลักษณ์ผู้เสพความตายของลอร์ดโวลเดอมอร์ แมดอายมูดี้ตรงธงนี้ก็เป็นธงประจำโรงเรียนแต่ละธงข้างบนก็เป็นถ้วย ดูดีๆก็จะมีสฟิงค์ในภารกิจที่3โอ้อยู่แปะอยู่ ที่เป็นแมลงทับตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเป็นร่างของวิตาสกิเตอร์เนาะถือไข่ทองคำอยู่ในภารกิจของนางเนาะ ข้างหลังมีมังกรโดเบลอร์มังกร แล้วก็มีการแข่งขันควิดดิชเวิลด์คัพ ทำไมเส้นมันคมทำไมเส้นมันเปรี้ยวเปรี้ยวขนาดนี้วะ ทำไม คุณอาร์ตเก่งเกินไปแล้วคุณอาร์ตเก่งเกินแล้วเก่งเกินขอชมชื่นเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแล้วก็ต่อไปก็เป็น ภาคีใช่ไหมเล่มนี้หนาสุด หนาสุดในเซตของหนังสือแฮร์รี่เป็นภาคที่ตอนอ่านฉันอะฉันกลัวมากว่าฉันจะอ่านไม่จบเว้ยภาคเนี้ยดูดิ แต่ทำไมอ่านจบเด้องงมาก950หน้า 950 หน้าเกินมากแต่อ่าน จบอ่านไม่ถึงอาทิตย์อะอ่านไม่ถึงอาทิตย์จริงๆแกแฮร์รี่ พอตเตอร์อ่านไวจบไวมากไม่เข้าใจมันเองเหมือนกันอ่านจนแม่ด่าว่าแบบกินข้าวหน่อยลูกช่วยแม่กวาดบ้านช่วยแม่กรอกน้ำหน่อย เล่มนี้ธีมสีม่วงเท่มากสีสวยมากเหมือนการ์ดเกมอะไรบางอย่าง ภาคนี้ก็จะมีความดราม่าเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะตอนแรกเป็นแบบใสๆไว้ใสไว้ไว้ใสไว้ซนคนมหัศจรรย์แต่หลังๆคือแบบ ว้าว มันเผ็ดมันแซ่บคือภาคนี้มันต้องมีการต่อสู้มีการแบบเนาะมีภาคีลับอะไรเหล่านี้ก็จะเป็นตัวละครที่ปรากฏอยู่ในภาคีที่เด่นมาเนี่ยก็จะเป็นแฮร์รี่กำลังขี่ เฮสตรอลนะป้าคนนี้ก็ต้องทำไมก็ต้องเป็นป้าเดเรสอัมบริดจ์สายตาเย่อหยิ่งของนางนะ ซีเรียสแบล็กก็ยังโผล่มาอีกเท่จังเลยคนนี้ โชแชงเด้อโชแชงสวยมากแม่แม่จ๋า detail เล็กๆที่ประกอบกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นโผล่เข้ามา เป็น ตัวละครที่อยู่ในภาคีทั้งหลายแหล่เนาะสัญลักษณ์เล็กๆอย่างเช่นอันนี้คือตัวเลข12ที่เป็นบ้านเลขที่12 Gimmo Place ปากกาขนนกของเยอัมบริดจ์ ตรงลายนี้ก็จะเป็นลายบานประตูซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นลายของห้องต้องประสงค์หรือว่าประตูในกองปริศนานะฮะโอ้โหนี่สวยจังเลยอะฮอกวอตส์ต้องเผชิญกับช่วงเวลาอันแสนมืดมนหลายคนปฏิเสธความจริงที่ว่าจอมันกลับมาแล้วแต่แฮร์รี่ พอตเตอร์ไม่ได้อยู่คนเดียวว้าว อ๋อกระทรวงเวทมนต์อันนี้คือกระทรวงเวทมนต์กระทรวงเวทมนต์จำได้ละจำได้ละกระทรวงเวทมนต์เด้อ อันนี้สวยมากแม่เจ้าชายเลือดผสม สีเงิน ธีมสวยมากเลยก็เลยฉันชอบสีนี้มันสวยอ่ะมันเหมาะกับฉันสีครีม creamy creamy หน่อยหนึ่งทางอังกฤษเขาบีบ คนวาดไว้ว่าแบบตัวละครจะต้องมีการพัฒนาการที่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย นางแฮร์รี่ พอตเตอร์ก็จะเท่ขึ้นเรื่อยๆนางก็จะเท่ขึ้นจากภาคแรกเทียบกันภาคแรกเป็นน้องภาคนี้คือเท่ขึ้นมาก ภาคเจ้าชายเลือดผสมเนี่ยก็จะมี element พวก น้ำยาโชคดี น้ำยาโชคดีมีฮอนครัชมีอะไรเหล่านี้มีฟีนิกซ์ที่โผล่มาสวยเด่นเป็นสง่าตรงนี้นะคะเป็น The Dark Phoenix X-Men นะไม่ใช่คนละเรื่องผิดค่ะอันนี้น่าจะเป็น Horcrux หรือเปล่านะน่าจะเป็น Horcrux เพราะว่ามีเปิดได้แล้วก็มีน้ำยาโชคดีเดี๋ยวที่ตรงที่มุมตรงนี้รูปเก้าอี้รูปสร้อยคอประดับประดาตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นส่วนประกอบของ Horcrux ต่างๆที่แฮร์รี่จะต้องเก็บรวบรวมสะสมเนาะ อันนี้เป็นอ่างเพนซีฟเนาะเป็นสร้อยโอปอเยอะเลยนะเนี่ย ผู้เสพความตายน้ำยาลุ่มหลงอะไรอย่างนี้อยู่ในนี้หมดเลยแต่ว่าเขาดึงคอนเซปต์ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะแกถ่ายรูปสวยนะแกดูดิมันเข้ากับสตูดิโอของเรามากโอ้ จะไม่ให้คนดูนะอันเนี้ยจะขอเก็บไว้เองเด้อ สิ่งที่ คนดูหนัง จะไม่ได้ไปในการดูแฮร์รี่ พอตเตอร์ความเก๋กว่าของการอ่านหนังสือก็คือ มันจะมี moment กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กที่ตัวละครคุยกันจีบกันอยู่ในหนังสือแบบตลอดเวลาแต่ในหนังมันไม่มีเวลาแบบมาใส่อะไรแบบนั้นลงไปไงนึกออกไหมถ้าเป็นในหนังสือเขาจะแบบจะได้เห็นตัวละครแซวกันตัวละครจุ๊กปิ๊กตุ๊กปิ๊กกันตัวละครด่ากันอะไรอย่างเงี้ย อ่านหนังสือเถอะคุณผู้ชมดี อ่ะภาคสุดท้าย สีดำ เท่สุด เท่สุดอะไรสุดเครื่องรางยมทูตว้าวภาค7เนี่ย ถ้าเป็นในหนังจะถูกแบ่งเป็น2 part part A กับ part B เพราะว่ามันเป็น Final Battle Final ต่างๆที่มันรวบรัดรวบตึงเขาก็เลยไม่อยากที่จะ รวบรัดทุกอย่างเข้าด้วยกันแต่แทนทั้งที่มึงจะควรจะแบ่งอีภาคเล่มเนี้ย ควรจะแบ่งอีภาคเล่มเนี้ยเป็น2 part เพราะมันหนามากอะภาคนี้คือดำทองแม่ดำทองและมีความแบบสูญเสียมันมีความแบบปวดร้าวทางจิตใจแต่ในขณะเดียวกันรูปนี้คือสามสหายแฮร์รี่เฮอร์ไมโอนี่รอนแล้วก็นี่คือโมโดมอร์ที่เขาออกแบบมาไหมมีความเกล็ดงูเบาๆเนาะ เท่ว่ะด้านบนที่เป็นสัตว์อันนี้ก็เป็นสัตว์ประจำบ้านของแต่ละบ้านพร้อมกับของวิเศษสิงโตกับดาบงูกับสร้อยแบดเจอร์กับถ้วยทองอินทรีกับรัดเกล้า ตรงกลางนี้ถ้าดูใกล้ๆก็คือเป็นรูปของฮอกวอตส์ที่โดนไฟไหม้ว้าวภาคนี้คือมันแบบเดือด รูปที่ประกอบบานโดมบานประตูตรงนี้ก็จะเป็นรูปทารกกับสายฟ้านะจ๊ะ เปรี้ยวมากตรงกลางนี้แน่นอน Golden Snitch ซึ่งความเก๋ก็คือดูใกล้ๆมีภาษาไทยเขียนอยู่เขียนว่า ฉันจะเปิดเมื่อปิด เปรี้ยวมากดีไซน์ Golden Snitch ของอันเซตนี้คือสวยมากแม่อยากจะได้เป็น skin ROV เหลือเกิน นะคะ สามคนนี้ก็คืออยู่ด้วยกันมาจนแบบภาคสุดท้ายแล้วก็เท่สุดอะไรสุด เราจำได้ว่าตอนเราอ่านเล่มแรกอะเราอยู่แค่ม.มัธยมม.ไหนเองยังเด็กๆอยู่เว้ยจนเล่มสุดท้ายอะฉันเรียนจบมัธยมพอดีเว้ย กว่าจะได้อ่านสมัยนั้นนะกว่ามันจะมาเนี่ยออกไหมฉันต้องรอให้หนังสือมันมาฉันต้องไปอ่านเสร็จปุ๊บใน2วันแล้วครับ บ้า JK แต่งเล่มใหม่เลยไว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 รอคนแปลอยู่แปลไวๆหน่อยได้ไหมนันมีบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือเขาขายเป็นเซตมาแล้วพร้อมอ่าน ดูดิ ว้าว นี่เครื่องรางยมทูตสัญลักษณ์คำสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้ก็คือ ทุกอย่างลงเอยด้วยดีป้า ป้าเผ็ดมากนี่อ่ะอันนี้เป็นประวัติของผู้วาดภาพประกอบคุณอาร์ชอโพล่าเนี่ยหรืออรุณเอ่งชวนเนี่ยก็คือเป็นนักวาดปกและนักวาดภาพประกอบแฮร์รี่ พอตเตอร์ชาวไทยของคนแรกของโลกก็จะผสมผสานเทคนิควาดภาพสมัยใหม่ครับกับสไตล์พิมพ์ภาพในยุคแรกเริ่มก็คือเอา element ที่เราเคยเห็นกันในยุคก่อนๆเอามาวาดใหม่ใน ยุค 2019-2020 นี้ไปตามเขาใน IG ด้วยนะ ไปชื่นชมเขาไปสดุดีเขาใน IG ด้วย เพราะว่าเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ทำให้พวกเราไม่ผิดหวังจริง ๆ เลย เหล่านี้เธอต้องไปตำที่ร้านหนังสือคิดว่าเก็บก่อนเดี๋ยวมันจะเปื้อน วันที่ 10 มิถุนายนวางขายแล้ว มีขายทั้งเป็นเซตแล้วก็เป็นแบบแยก น่าจะทั้งปกอ่อนปกแข็งนะ แต่แนะนำให้ซื้อเป็นเซตแบบกล่องอย่างนี้ เพราะว่าจะได้ของแถมเก๋ๆ ไม่มีแล้ว <laughs> อ๋อเป็นกล่องเนี่ยไม่มีแล้ว อ้าวกำลังจะเสร็จกู เป็นกล่องเนี่ยไม่มีแล้วนะคะสำหรับคนที่ไปซื้อสีหน้าเยาะเย้ยสำหรับคนที่ไปซื้อทีหลัง แต่ไม่ต้องห่วงเขาก็มีเป็นเซตแบบนี้ขายให้เหมือนกัน ได้ของแถมไปเหมือนกันนะ วันนี้ถือว่าอบอิ่มเต็มอิ่ม ชื่นใจ ชื่นใจมาก ๆ เลยที่นามมีบุ๊คเอากลับมาขายใหม่ แล้วก็คิดว่าน่าจะ นำเด็กๆยุคหลังๆ น้องๆ ยุคใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่เคยอ่าน ได้กลับเข้าไปอ่านกัน โลกนี้มันดีจริง ๆ แก หวังว่าจะได้มีโอกาสทำใน EP ต่อ ๆ ไป เดี๋ยวถ้ามีของเก๋ๆกับ harry พอตเตอร์จะมาแนะนำกันอีก สรุปว่าช่องเรานี้เป็นช่องที่จะดูดีแฮร์รี่ พอตเตอร์ทั้งที่จบไปแล้วตั้งนานเนาะ หากินอย่างนี้ไปเรื่อย แล้วเจอกันใหม่ทุกคน see you later bye bye เอาวันนี้ครับนะ